วันนี้จะเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการในลักษณะของสถานการณ์จำลอง Simulation นะครับ แล้วก็ขอให้นักศึกษานะครับตั้งใจศึกษาในเรื่องของที่ทางวิทยากร มามอบความรู้ให้เรานะครับให้แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ ทีมวิทยากรจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วยนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอมอบเวทีนี้ให้กับทางกรมดำเนินการต่อเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ในวันนี้มาอบรมก็ได้ความรู้ใหม่ๆค่ะเกี่ยวกับการลงบัญชีนะคะก็การใช้โปรแกรมบัญชี Express ค่ะก็ยังไม่เคยเรียนก็ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลยค่ะแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ได้มีการอบรมโปรแกรม Express นะคะ ก็ขอขอบคุณวิทยากร จากกรมพัฒนาที่ได้ มาสอนโปรแกรมเราให้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ สามารถใช้ในการทำงานได้ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ทำให้เราได้มีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้น
ค่ะวันนี้นะคะวันนี้ก็มีการอบรมนะคะ ซึ่งมีวิทยากรจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้มาอบรมโปรแกรม Express นะคะ จากความรู้ที่ มีแต่ทฤษฎีนะคะ วันนี้ได้มาปฏิบัติจริงนะคะ สามารถนำไปใช้กับการทำงานต่อไปได้ค่ะ
ครับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ มีวัตถุประสงค์ว่าไงบ้างครับ
ค่ะคือจริงๆแล้วอะค่ะวัตถุประสงค์สำหรับโครงการนี้นะคะเป็นแนวนโยบายของท่านอธิบดีของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะที่จะสร้างนักบัญชีที่มีคุณภาพนะคะรุ่นใหม่นะคะเพื่อที่จะนำเข้าไปสู่AEC ซึ่งจะมาถึงในปีนี้นะคะแล้วท่านก็เล็งเห็นว่าการที่นักบัญชีจะมีคุณภาพได้เนี่ยก็คือจะต้องสร้างตั้งแต่ที่เป็นบ่มเพาะตั้งแต่เป็นต้นกล้าเรียกว่าเป็นต้นกล้านักบัญชีนะคะก็เลยเกิดโครงการ Young and Smart นี้ขึ้นมานะคะ โดยวัตถุประสงค์หรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยค่ะก็คือเราจะจัดการทำอบรมนะคะ อบรมแล้วก็ให้ความรู้กับนักศึกษาปี 4 ของสาขาบัญชีกับมหาวิทยาลัยที่แจ้งความประสงค์เข้ามากับทางเรานะคะ โดยการอบรมจะมี 2 ลักษณะก็คือเป็นอบรมเชิงทฤษฎีนะคะ ซึ่งจะให้ความรู้ในหลากหลายด้าน ไม่ใช่ด้านบัญชีอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อที่จะให้เด็กที่จบไปแล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ด้านมาตรฐานการบัญชีนะคะ การวิเคราะห์งบการเงินนะคะ ซึ่งหลักสูตรนี้การอบรมเชิงทฤษฎีจะมีทั้งหมด 2 วันนะคะ แล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการ หรือเรียกว่า simulation คือเป็นสถานการณ์จำลองนะคะ ที่จะให้น้องๆได้ฝึกดูเอกสาร แล้วก็บันทึกบัญชีโดยผ่านระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับและน้องๆที่ได้เข้ารับการอบรมในหลักสูตรครั้งนี้จะได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับ
อ๋อสำหรับน้องๆที่ผ่านการอบรมของเรานะคะเราก็คือ ผ่านการอบรมทั้งสองภาคแล้วทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติเนี่ยแล้วก็เราจะมีการทดสอบด้วยนะคะ ซึ่งการทดสอบนี้ก็คือจะต้องทดสอบต้องผ่านหลักสูตรนะคะ ขั้นต่ำ 60% นะคะ แล้วถ้าเกิดคนที่ผ่านนี้เราจะเอารายชื่อขึ้นเว็บไซต์ของกรมพัฒน์ให้ แล้วก็ออกใบ cer ให้นะคะ ซึ่งน้องๆสามารถนำใบ cer เนี่ยไปสมัครงานได้นะคะ ว่าเราได้ผ่านการอบรมหลักสูตรจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วนะคะ
โอเคครับยังไงต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ยังไงติดตามโครงการดีๆได้ใหม่นะครับในทีวีสยามนะครับ